ขอสักทีได้ไหมขอสักทีได้ไหม ขอสักทีได้ไหมเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยบานะจะทำแต้มบานะจะทำแต้มเดี๋ยวนะเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วบอกเลยว่าเกือบโคตรเกือบโคตรเรียบร้อยนะบานะทีเดียวทีเดียวทีเดียว <laughs> เรียบร้อย โอ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนทำแต้มโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกจุดเด่นของเจ้ากิลการ์ดกันดีกว่านะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เป็นตำแหน่ง all rounder นะที่มีการเล่นค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็เล่นยากนะถ้าเกิดว่ายังไม่ชำนาญเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาไปลง rank เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าหัดเล่นจนชำนาญแล้วผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นสนุกมีประโยชน์ใช้สอยเยอะนะก่อนอื่นเลยทุกคนต้องรู้ก่อนว่ากิลการ์ดเนี่ยไม่สามารถเก็บ stack จากการตีได้ซึ่ง stack ของโปเกมอนตัวนี้ได้มาจากการใช้ skill เท่านั้นนะอาทิเช่นใช้โล่เราก็จะได้ stack มานะซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีในสถานะโล่จะทำให้ตัวเราเองถึกแล้วก็ได้เลือด ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราตีในสถานะดาบจะทำให้เราตีแรงจะเห็นว่า damage เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนนะซึ่งโปเกมอนตัวนี้จะเปลี่ยนฟอร์มได้ตอนเลเวล 7 จากการใช้ skill โล่ตัวเราเองจะเป็นฟอร์มโล่ใช้ skill ดาบตัวเราเองจะเป็นฟอร์มดาบอันนี้คือต้องจำไว้นะแล้วก็จุดสำคัญของโปเกมอนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือฟอร์มโล่ถึกตีดูดเลือดเอาไว้ใช้ตอนยืนสถานการณ์ไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราควรจะยืนใช้ไปเลยฟอร์มโล่ฟอร์มดาบตีแรงแต่ว่าบาง ใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการ damage แล้วก็จะมาพูดถึง skill ดาบศักดิ์สิทธิ์กันอีกอย่างหนึ่งนะคือ skill เนี้ยมันมีประโยชน์มากเลยเพราะว่ามันสามารถใช้เกี่ยวศัตรูได้จะเห็นว่าระยะไกลมากเลย คือแบบบางทีเราอาจจะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเปิดให้เพื่อนอ่ะเกี่ยวศัตรูให้เพื่อนก่อนเพื่อนจะได้แบบวิ่งเข้าไปลุมยำตีนได้นะซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถใช้ทะลุกำแพงได้ skill นี้เอาไว้ใช้แบบตอนอยู่ไกลๆก็ได้นะเนี่ยประมาณนี้คือมันจะงัดศัตรูให้อ่ะแต่ทุกคนสังเกตที่ damage นะ damage จะแค่400แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆจะมี damage เกิดขึ้น2 damage แล้วก็ damage จะแรงกว่าด้วย ประมาณนี้เลย800กับ400ถ้าเกิดว่าอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้ก็ได้800กับ400เหมือนกันสรุปว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆกับประมาณแถวช่วงนี้จะได้ประมาณ800กับ400แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆไกลๆจนแบบสามเหลี่ยมมันชิดเงี้ยจะได้แค่400อ๋อผมว่าประมาณเนี้ย1,200ใช่จริงด้วยและถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆได้แค่800นะถ้าเกิดว่าอยู่แบบชิดประมาณนี้นะ ทุกคนจะเห็นว่าศัตรูไม่โดนงัดถ้าเกิดว่าอยากให้ศัตรูโดนงัดเนี่ยต้องอยู่ประมาณแบบ แถวสามเหลี่ยมอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย ได้เหมือนกันนะขอให้อยู่ในสามเหลี่ยมอะแล้วก็อยู่แถวประมาณแบบไม่ถึงกับปลายมากอ่ะจะได้ damage ที่รุนแรงแล้วก็จะได้การงัดศัตรูด้วย skill ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถใช้เก็บ stack ได้คือทุกคนอาจจะไม่ต้องไปซีเรียสแบบเก็บ stack ให้ครบ4หรอกคือสมมุติว่าทุกคนเก็บ stack ใช่ไหมทุกคนก็ต้องแบบเอาเวลาไปฟาร์ม creep อยู่แล้วหรือเปล่า stack มันก็หายไปอยู่แล้วอ่ะผมว่านะเต็มที่ก็เก็บ stack สัก1หรือ2ก็ได้พอแล้วเพราะว่าตอนที่เราจะเข้า fight จริงๆอ่ะถ้าเป็นผมนะปัจจุบันนี้นะผมจะใช้ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์เข้าไปก่อนพอดาบศักดิ์สิทธิ์เข้าไปแล้วเนี่ยตัวเราเองก็จะได้ stack อยู่แล้วไงแล้วเราก็ตีไปเลย stack มันตันแค่4อยู่แล้วอ่ะผมว่าเก็บเต็มที่ก็2ก็พอแล้วพอดาบศักดิ์สิทธิ์ไปใช่ไหมมันจะมี stack แล้วเราก็ตีปึ้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าได้ stack 4ก็คือตีทำ damage 4ทีไปเลยพอทำ damage เสร็จแล้วใช่ไหมก็ค่อยเปิดโล่ โล่เนี่ยต่อให้เราจะใช้ skill ไม่โดนเราก็จะได้ stack มาเราก็เอาโล่เนี่ยตีไป คือตอนที่เราอยู่ในฟอร์มโล่เนี่ยเราจะได้เลือดแล้วก็เราจะได้ความถึกแล้วมันจะยืนได้ระดับหนึ่งเว้ยแต่ถ้าทุกคนว่าคิดว่ายืนไม่ไหวแล้วก็ไป flicker หนีไปเลย โปเกมอนตัวนี้จะมีท่าอยู่ใน move ที่ชาร์จค่อนข้างไว ถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่ใน move เนี่ย last shot ศัตรูได้เราก็จะได้ stack ต่อให้เป็น creep last shot ไปเราก็จะได้มา2 stack นะแต่ว่าอยู่ใน move ของโปเกมอนตัวนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเล็งอ่ะแล้วก็มันจะมีแบบจังหวะแบบชาร์จอ่ะชาร์จเพื่อปล่อยอ่ะถ้าคนที่มือไวจริงๆอ่ะ flicker หนีทันก็อยู่ใน move เนี่ยถ้าเกิดว่าเลือดยิ่งน้อยเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงเว้ย เอาไว้แบบใช้ last shot Thunder ได้ โอเคทุกคนสำหรับรอบนี้จะมีจูไนเปอร์เข้าป่านะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีบานะแล้วก็เซอร์ไนท์เป็นตัว attacker ผมจะต้องพยายามล้วงไอ้2ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะล้วงเซอร์ไนท์ก่อนคือเอาจริงพอ late game แม่งทั้งเซอร์ไนท์แล้วก็บานะค่อนข้างมีปัญหาอยู่แล้วตีป่ะปึ๊บแล้วก็ skill ทุกคนเห็นไหมเวลาที่ผม skill ไปอะแม่งโคตรแรงเลยนะเว้ย skill ไปปุ๊บอย่างเงี้ยแรงบอกเลยว่าใช้ last creep ดีมากนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ damage จัดจริงผมจะไม่พยายามแอบไปทำแต้มนะผมบอกเลยถ้าผมไปอ่ะผมหนีไม่รอด ตัวนี้เป็นตัวที่บางมากๆเลยถ้าเกิดว่าไม่มี skill ห้ามบู๊ในกรณีที่แบบเสี่ยงมากๆอ่ะในตอนต้นเกมอ่ะตอนที่ยังไม่มีโล่อ่ะ อย่าเชียร์เพราะถ้าเกิดว่าเราเลเวล7ช้าเนี่ยมันจะทำให้รูปเกมค่อนข้างเสียเปรียบมากเว้ยผมจะพยายามแบบไม่บู๊หนัก เปิดโล่ ปึ๊บนะพยายามประมาณเนี้ย30ลูกแต่ว่าไม่ได้ไปยัดสักทีเนี่ยถือลูกบอลไว้เยอะเกินตอนนี้ไปทำแต้มไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเก็บ kill เขาไม่ได้ผมไปทำแต้มไม่ได้แล้วผมจะช่วยคาบิกอนอย่างไงวะ เปิดโล่อุ้ย ปึ๊บได้ปะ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 เฮ้ยได้เฉยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วผม <laughs> คาบิกอนโชคดีนะ ด้านล่างโดนใครไม่ได้โดนนะแต่ว่าเซอร์ไนท์มันเอาโอ้โหเรียบร้อยคาบิกอนเต่ากำลังจะเกิดแล้วผมก็จะเวล7ละคาบิกอนไปล่างไปบนคาบิกอนไปล่างงั้นผมไม่ไปแล้วนะ ผมไม่อยากจะปล่อยเว้ย นกมา โคตรบางอ่ะ คือนกอะ damage มันหนักอยู่แล้วเว้ยแล้วมาเจอกับกิลการ์ดที่แสนจะบาง อ่ะตอนนี้ผมเลเวล7แล้ว น่าจะได้ทำแต้มเซอร์ไนท์ก็ได้ทำ แลกกันไปโอ้โหเซอร์ไนท์18แต้มเลยเหรอ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมาอีก5แต้ม <laughs> หนีเลย ประมาณนี้ด้านล่างน่าจะได้เต่านะ อ้าวเรียบร้อยเซอร์ไนท์หวัดดีโอ้โหมัน flicker หนีอ้าวแล้วจูไนเปอร์นะบอกเลยงานนี้จูไนเปอร์แบกเอง โคตรแรง skill เซอร์ไนท์ก็โคตรแรง มีอยู่ใน move แล้ว น่าจะพอใช้ลัดได้อยู่ นะ เอาดิ โอ้โห เรา <laughs> ได้เต่าเฉยเราว่าไม่ได้ลัดโลตอม สไลด์เข้าไป5แต้มเฮ้ยผมเกือบแล้วดีนะไม่ทำ ไคลิกี้มันแต้มเยอะกว่าผมไง บางทีแม่งก็มองไม่ทันทีมบอกถอยอากูก็ถอย อยากให้เซอร์ไนท์ทำแต้มอ่ะ ไม่อยากให้บานาทำแต้มถ้าเซอร์ไนท์ทำแต้มผมจะปล่อยผมปล่อยจริงๆผมปล่อยบอกเลย เล่นเกมนี้แบบมันต้องวางแผนเว้ย คือถ้าให้บานะทำแต้มมันเยอะกว่าอยู่แล้วไงเขาเรียกว่าล่อซื้อให้เขาทำแต้มน้อยๆแล้วเต่าเรียบร้อยครับผม เล่นเกมนี้แบบต้องคิดให้เป็นเว้ย เดี๋ยวนะ ตีไปแล้วเซอร์ไนท์แม่งอยู่ใน move ไม่รอดครับผม เฮ้ยชุบ ชุบเอ้า นี่ คาบิกอนเข้าอ่ะยังไงเดียคาบิกอนคาบิกอนใจเย็นนะคาบิกอนใจเย็นนะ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  เอานกเฮ้ยโอ้โห skill บิด ไปไหนแล้วอ่ะ ตายปะวะนกมึงต้องตายนกมึงต้องตายนกมึงต้องตาย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมคีไปด้วยนะคีหน้าสั่นกันเลยทีเดียวตีไป สไลด์สวยทีเดียวโอ้โหแล้ว ไม่มี stack นะแต่ว่าจูเนเปอร์แบบเอาเต่าไปได้นะ นี่ไงการประสานงานกันเป็นทีม ไฮริวมา สไลด์เข้าไป เปลี่ยนเมโลไล่มันก่อน นกเข้าอุ้ยเกือบแล้ว จูเนเปอร์สู้มันจูเนเปอร์นกไม่น่ารอด เรียบร้อยเกมนี้ต้องคุมโซนให้เพื่อนแบบตีง่ายๆนะเว้ย นะเอ้าเรียบร้อยดิเดี๋ยวนะ40แต้ม ได้ทำไหมได้ทำอยู่เว้ยเย่สวยเปลี่ยนเป็นฟอร์มโล่แล้วตีไปตีไปด้านหลังเซอร์ไนท์ด้านหลังเซอร์ไนท์ด้านหลังเซอร์ไนท์ สไลด์เข้ามาตีตีตีเพื่อหยุดมันอยู่ใน move ไปแล้ว เดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> ผมจะไม่มี Unite Move เอาไว้ใช้ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมจะต้องรีบแล้วรีบฟาร์มนิดนึง เร่ง speed ฟาร์ม ตอนนี้ถือมาอยู่ 26 แต้ม ใจเย็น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 อย่าพึ่ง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 เกมเรานำ เกมเรานำเกมเรานำใจเย็นเย็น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  ชึบเดี๋ยวนะ บานะบานะบานะล้วงบานะบานะเท่านั้นบานะเท่านั้นบานะเรียบร้อย เอ้า โอ้โห เดี๋ยวทันเดอร์ใกล้จะตายแล้วใจเย็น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 เฮ้ย ชุบตีไปตีไปตีไปไคลิกี้มา ตี ตี เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม คุมโซนให้เพื่อนบานะบานะบานะมันจะยิง beam เฮ้ยมัน beam หรือเปล่าไม่รู้สายอะไรไม่รู้นะ คุมโซนดีไว้บอกเลยตีไปตีไป เรียบร้อย หนีได้ก็หนีหนีไปหนีไปไปทำแต้ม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  เรียบร้อยครับผมชนะเรียบร้อยนะ เขาไม่น่าจะได้ทำแต้มวะ เดี๋ยวผมวับกลับบ้านเลยวาตาชิรกาคนเดียวกันไม่อยู่อยู่แล้วเว้ยเรียบร้อยชนะแล้วไปด้านบน ประมาณนี้เขาจะได้แบบโดนขัดไปทีนึงไง ขอสักทีได้ไหมขอสักทีได้ไหม ขอสักทีได้ไหมเดี๋ยวนะ เฮ้ยบานะบานะจะทำแต้มบานะจะทำแต้มเดี๋ยวนะเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วบอกเลยว่าเกือบโคตรเกือบโคตรเรียบร้อยนะบานะทีเดียวทีเดียวทีเดียว <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนทำแต้มเอ้าเดี๋ยวแล้วด้านล่างเอ้า โอ้โหไม่ได้มอง ต่อให้ทำแต้มสูงนะแต่ถ้าเกิดว่าคุมโซนให้เพื่อนดีช่วยซับเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าก็ถือว่าดีเว้ย ทำแต้มมันไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าไอ้คนที่แบบกันโซนให้เพื่อนทำแต้มได้อะอันนั้นสำคัญกว่าอีก อันนี้คือ damage ที่ผมเคยทำได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 92,000 เลยนะเว้ยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม